สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาดูตัว H-Bridge นะครับ H-Bridge H-Bridge Duo นะครับ ตัวนี้จะเป็น H-Bridge ขนาด สอง ช่องนะครับ สอง ช่อง สอง ช่องทำงานนะครับ มอเตอร์ หนึ่ง มอเตอร์ สอง นะครับ มีไฟ ไฟเข้า ground แล้วก็มอเตอร์ หนึ่ง มอเตอร์ มอเตอร์ หนึ่ง มี สอง เส้น มอเตอร์ สอง มี สอง เส้นนะครับ บวกลบ แล้วก็ power power ตัวนี้ก็ป้อนไฟ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์ H-Bridge ชุดนี้เป็น H-Bridge Duo นะครับ ที่ เราประกอบลงมาเพื่องาน ขยายกำลังนะครับ ใช้กับตัว Arduino ได้นะครับ ตัวนี้ใช้บอร์ด Arduino ขับได้นะครับ มี ground มี พี ดับเบิลยู เอ็ม สอง ดี ไอ อาร์ สอง แล้วก็ พี ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่ง ดี ไอ อาร์ หนึ่ง นะครับ ใช้ไฟ ห้า โวลต์เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงได เลี้ยงชุดไดนะครับ แต่เราป้อนไฟเข้าไปมันก็จะมีไฟ ห้า โวลต์ออกมาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เราใช้บอร์ด Arduino ขับเข้าไปได้เลยนะครับ ทางช่อง ที่ pin ground พี ดับเบิลยู เอ็ม สอง ดี ไอ อาร์ สอง ดี ไอ อาร์ หนึ่ง พี ดับเบิลยู เอ็ม พี ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่ง นะครับ ชุดนี้เป็นการขับไดแบบ สอง Channel นะครับ คล้ายๆกับไอตัวโมดูล โมดูลที่เป็น แอล สองเก้าแปด เอ็น นะครับ แอล สองเก้าแปด เอ็น จะมาเป็นโมดูลตัวเดียวนะครับ ขับตัวนี้ สอง แอมป์ แต่ถ้าเป็น ตัวนี้จะทนได้ถึง สิบ แอมป์นะครับ สิบ แอมป์มาตรฐาน peak ได้ถึง สามสิบ แอมป์นะครับ แต่ peak ก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ สามสิบ แอมป์พัง นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับมอเตอร์ขนาด สอง ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็คืออยู่ที่ สิบห้า แอมป์ ต้องใส่เบรกเกอร์ ใส่ตัว short circuit ถึง สิบห้า แอมป์แล้วตัดขาด วงจรหลุดเลยอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้เรามีแผ่น zinc ให้นะครับ ระบายความร้อนอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าต้องการระบายความร้อนได้มากกว่านี้ก็ เอา zinc ตัวนี้ไปขันติดกับ zinc ด้านนอกอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาขันก็ควรจะเจาะรูแล้วก็ใช้น็อต <coughs> นะครับน็อตยึด นะครับ หรือใช้วิธีการหนีบ ระบายความร้อนนะครับ เพื่อไม่ให้ เกิดการ ช็อตหรือชำรุดนะครับ ห้ามตัดห้ามแก้ไขวงจรมีรอย แก้ไขรอยตัดรอยเชื่อมรอยบัดกรีถือว่าหมดประกันนะครับ สำหรับชุดนี้ก็ นำมาให้ดูนะครับเพื่อเพื่อนำไปใช้งานนะครับ Dual Motor ตัวนี้เป็น Dual Channel นะครับ H bit H bridge คือหลักการคือเป็นการขับมอเตอร์สองทางนะครับ ก็คือเดินหน้าและถอยหลังนะครับ การเดินหน้าถอยหลังก็ขึ้นอยู่กับ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ถ้าเราป้อนพันเข้าไปที่ พี ดับเบิลยู เอ็ม สอง หรือ พี ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่ง นะครับ มอเตอร์ตัวที่หนึ่งหรือมอเตอร์ตัวที่สองก็จะเดินหน้านะครับ ถ้าเราป้อนความถี่เข้าไปสูง หน่วงหน่วงคาบเวลาได้สูงนะครับ มันก็จะปล่อยเปิดไฟ เปิดวงจรให้มอเตอร์เดินหน้าได้ ได้มากนะครับ เป็นเหมือน volume ปรับนะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม เราก็ใช้ Arduino ในการสั่งโปรแกรมได้นะครับ สร้างโปรแกรมเพื่อมาขับ หรือจะใช้ พี ดับเบิลยู เอ็ม สำเร็จรูปนะครับ ที่เป็นพวก เอ่อ ไอ ซี ห้าห้าห้า นะครับ ก็ได้ นะครับ ส่วน ดี ไอ อาร์ นะครับ ก็คือพอมี ดี ไอ อาร์ ป้อนเข้าไปก็จะทำให้ ไฟ กลับขั้วทันทีนะครับ จากเดินหน้าก็จะเป็นถอยหลังนะครับ ดี ไอ อาร์ ทาง ดี ไอ อาร์ หนึ่ง ดี ไอ อาร์ สอง นะครับ สำหรับชุดนี้สวยงามนะครับ ท่านที่ต้องการนำไปทำเป็นงานประดิษฐ์นะครับ งานประดิษฐ์งานโครงการนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อสั่งทำเข้ามาได้นะครับ กับ เจ ที เอส Center เจ ที เอส Product นะครับ กลุ่มนักประดิษฐ์อิสระคิดนอกกรอบนะครับ โดย ทีมงานนะครับ ฟาหมิง เจีย นะครับ ทีมงานฟาหมิงเจีย สวัสดีครับ